ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายครับบุ้ยเป็นตาสอนให้ครับ สำหรับตอนนี้เนาะ เกษตรไทยวาไรตี้แฮปปี้การเกษตรแชนแนลครับหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรมาแล้วครับ มาแต่ละเที่ยวกันนำเอาเกร็ดสาระความรู้ทางด้านการเกษตรที่มีความหลากหลายครับ ต้องที่นี่ครับเกษตรไทยรายวันเกษตรไทยวาไรตี้ แฮปปี้การเกษตรแชนแนลครับหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรครับ นักสร้างแรงบันดาลใจทั้งด้านการเกษตรมาเว่าจากกับพี่กับน้องเป็นประจำเนาะครับเนาะ เอาสำหรับมื้อนี้ครับพี่น้องครับบุ้ยหมากแตง บักแตงซ้าง บักแตงค้าง บักแตงขาว กำลังออกหน่วยอากลากเลยทีเดียวนะครับ มาพบมาพ้อกับพี่น้องเกษตรกร ผู้ที่ลึงแกนกับหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรอีกท่านหนึ่งครับ พิกัดนี่อยู่บ้านโค้งกุดหวายตำบลเกื้องอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับ เว้าจาครับไอ้บุญมาครับหวัดดีครับไอ้บุญมาป้าดครับ มาดกกระดอกกระเดียแต่ครับบาดนี้ เอาเบื้องต้นนี้ นอกจากนั้นครับท่านสบตกับมาน้ำกันครับ เป็นผู้เชี่ยวชาญครับสวัสดีครับ โอ้ไอ้ไส้ บ่ได้พ้อกันโดนเนาะเอานะครับ เว้าจากันนะครับ มาข้างๆเอาก็เลยถามนะครับ ท่านสบตครับ คุณนาบุญมาเนาะ อันนี้บักแตงยังครับผมบอกถือบ่บักแตงซ้าง บักแตงค้าง บักแตงขาว
บ้านเขาเอิ้น
นะครับ
แตง
พื้นที่กัน
ขาวแตงค้าง
บักแตงขาวบักแตงค้างบ้านเฮา แต่ว่าเห็นบอกว่าทางราชการเพิ่นมาตั้งชื่อไหมว่าจังไดก่อนครับ
เพิ่น เป็นแตงขาวหนามดำ
แตงขาวน้ำดำ
แตงขาวหนามดำนะครับ เอาคือว่าหนามดำเนาะ
ครับมันจะมี
โอ้ครับครับอยู่ผิวมันสิมีหนามดำจักหน่อยตะปุ่มตะบำจักหน่อย
หนามเป็นปุ่มเป็นปุ่มครับนะมันจะผิว ครับมันเลยตั้งชื่อ
บ่แม่นหนามกากซากเนาะ
บ่
ม่วง
เออครับครับครับเอานะครับ เอาบัดนี้ มันออกหมากโดนไปได้แล้วนี่ครับได้จักรุ่นแล้ว
เอา
เก็บจักเทือแล้ว
เดี๋ยวนี้เก็บได้12เทื่อแล้วครับนี่
โอ้12เทือแล้ว เอากระยังต้นสดๆอยู่นี่บ่ทันได้ ส้มเพราะบันไดนี่นะ
บ่
จะครึ่ง
ครับเนาะ
เพิ่งจะครึ่ง
เครื่องหนึงเครื่องหนึงเนาะ
ครึ่งหนึ่ง ครับครึ่ง
เครื่องทางในการเก็บเนาะนะครับ
ทาง
เอาบัดนี้ก็เลยถามเจ้าว่า จากการปลูกลงดินมือแรก จนฮอดเอาปลูกลงดินปั๊บนี่ จักมือครับจึงสักข้าง นี่เห็นข้างต่างๆนี่
ตัวนี้
ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ตัวนี้อาทิตย์หนึ่งนะครับ
อาทิตย์หนึ่งในการซักข้างเนาะเออครับครับบัดนี้ซักข้างเอาหยังครับซักนี่เห็นไหม
ประมาณอาทิตย์เริ่ม
ไม่น้ำครับ
เห็นหลากหลายเด้อนี่ ไม่น้ำแน่ครับว่าไม่น้ำนี่ไม่หยัง
ไม่น้ำไม่
ไม่ยลาบยักษ์
ไมยราบยักษ์โอ้เป็นวัชพืชตัวนี้
ลาด ครับ
ครับมันเป็นอยู่ใน
อยู่ ในหนองเฮาโอ
ครับน้ำหวยน้ำหนอง้นะครับ
ครับครับครับ
อยู่น้ำ
เอาบางมองผมคือเห็นตัวเจ้าซักไม้ไผ่
เอาไม่
แล้วแต่สิหาได้
แล้วแต่สิหาได้เอาสรุปเราไม่หยังก็ได้ตัวนี้
ครับไม่หยังก็ได้ครับ
โอ
ขอถ้าหาได้ง่ายขอแต่ว่ามันได้หลาย
้ครับ เอาครับ นั่นคือการสักข้างเนาะ
ครับครับ
เอาพอถ้าสักข้างปั๊บมือมันก็เกี่ยวขึ้นเนาะ
ครับ
นะครับจากลงดินขึ้นมาจากมือบัดนี้จังได้เก็บหมากบัดนี้
45 มื้อกับประมาณ
45 มื้อ
5 วันประมาณ
45 วันก็ประมาณ1 เดือนครึ่ง
ครับประมาณ
ประมาณ1 เดือนครึ่งนะครับเนาะโอ้45 มือนะครับเว้าเรื่องข้างแล้วเว้าเรื่องสายพันธุ์แล้วสายพันธุ์นิดนึงสายพันธุ์นี่เป็นสายพันธุ์แบบใดสายพันธุ์
นี่เป็นสายพันธุ์เดือน11แตงเดือน11
เป็น
ไม่ยังล่ะสายพันธุ์เดือน11
มันจะเป็นแตงขาวน้ำดำเดือน11
คือบักแดงพันธุ์ดั้งเดิมเนี่ยแหละครับสายพันธุ์
โอ้พันธุ์ดั้งเดิม
พันธุ์
ครับพันธุ์
พันธุ์อีพอยเมีย
ดั้งเดิม
ดั้งเดิมเก็บ
เฮาเนาะ
พันธุ์ของพ่อของแม่
ครับพันธุ์มาจากพ่อจากแม่คือเขาเก็บเองครับไม่ได้ซื้อมาจากท้องตลาด
โอ้ครับ
ครับเป็นพันธุ์ที่เขา เฮ็ด เองปลูกได้นะครับปลูกได้แล้วก็เก็บ คัดเลือกนะครับจังที่เห็นนี่ครับนี่หน
โอ้ โอ้นี่ครับหน่วยใหญ่เนี่ย่นะ
วยหลักยางสินี่เก็บไว้เป็นพอพันธุ์เป็นพันธุ์
อ๋อเป็นพันเป็นพันเป็นพัน
ครับเป็นพันธุ์ มันจะแก่เหลือง
ตี้
ครับเขาไปตัดไปขายเขาไปตัดเขาจะ
ตี้ อ๋อเก็บพันไว้
เก็บพันธุ์ไว้ครับ
โอ้เอาเฮ็ดให้มันหน่วยแก่
ก็ เฮ็ดให้มันหน่วยใหญ่เหลือง
เออ
มันเหลืองแล้วเขาจังเด็ดออก
อืมอืม
ไปไว้
อืมครับ
ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็จังพาเอาใน
โอ
นะค้รับเอาหน่วยมันแก่นั่นเอาไปขายได้อีก
ครับ โอ้
แล้วเก็บในตากไว้ให้แห้ง
แล้วก็สามารถเอาไว้ปลูก
ครับสามารถไว้แห้งเก็บไว้ในที่บ่ชื้นบ่นั่นจนเกินไป
ครับ
เอาใส่กล่องเอาใส่ตลับเอาใส่ขวดโหลขวดยังไว้
ครับ สามารถปลูกได้รุ่นต่อๆไป
ครับอีกประมาณ
บ่ได้เป็นหมันตัวนี้
บ่ครับ
ครับเอาผมนึกว่าอันตู้เจ้าซื้ออยู่ในตามท้องตลาดซื้อเป็นซองแน่ซื้อเป็นปองแน่บ่แม่นติพันนี่
บ่ครับอันมูนี่เอามาจากของบรรพบุรุษ
โอ
อยู่ในตลาดก็มีกันครับ
้ครับครับครับโอ
พันธุ์ของตลาดก็
้
แต่ว่าเอามาปลูกใส่กันแล้วครับ
มี
อืมอืมครับ
มันอายุ
อืม
กับความดกความนั่นมัน
ครับเอาซึ่งหลายคนนี่เพิ่น สนใจอยากได้ไปปลูกเนาะเอาท้ายรายการเฮาจังว่ากันนะครับเอาสายพันธุ์ได้แล้วข้างได้แล้วบัดนี้ดินนะนี่ดินเอาคือเป็นทรงงามแท้ดินนี่เฮ็ดจังไดวิธีการนี่เบิ่งแหน่จักหน่อยเบิ่งแหน่โอ้เบิ่ง
ครับ
ไถแล้วก็
พี่น้องพี่น้อง
ปั้นแล้วก็มาย
โอ้
ดินทาง
กล่องครับ
ครับดินหยังปกติเป็นดินซะ
ดินเป็นดินทางกับดินปนทรายครับ
มันเป็นดิน
โอ้ดินปนทราย
ปนทราย
ท่ามปนทราย
บวกกับดินท่าม
ครับมันติดแม่น้ำครับมันติดแม่น้ำดินประมาณนี้แหละครับบ่เหนียวจนเกินไป
มันสิมักดินหยังก็มู อ๋อ อ๋อบ่เหนียวเกินไป
บ่เหนียว ครับ
บ่แม่นทรายเกินไป
ครับ
เราบ่แม่นท่ามเกินไปมันถอมันสิมักเนาะ
ดิน
เอาบัดนี้
ล้วนปนทราย
เรื่องของฤดูกาลในการปลูกนี่ส่วนว่าเขาปลูกช่วงไหน ปลูกแตงประเภทไหน
แดงที่ได้ดีที่สุดช่วงปลายฝนต้นหนาวครับ
ปลายฝนต้นหนาวก็เอาปลายฝนต้นหนาวกับประมาณช่วงเดือนกันยาตุลาตัวนี้
กันยาขึ้นไปครับ
กันยานะครับ
เพราะว่าหนึ่ง
ครับ
ฝนมันก็เริ่ม
อืมอืม
สิเบาอากาศก็เริ่มเย็น
ครับ
ครับ
โอ้
แต่กันมีช่วงหนึ่งกับปลูกก็คือ ทางนี้เอิ้นบักแตงเดือน6หลังจาก มีนาเมษาเริ่มปลูก จนฮอดพฤษภา
โอ้ อันนั้นเขาจึงมาเบิ่งอีกเนาะแต่ว่าอันนี้บักแตงเดือน11
ครับอันนี้เอิ้นว่าบักแตงเดือน 11 เป็นบักแตงพื้นบ้านเพิ่นเอิ้นตามนั้น
คือหน้าบุญมาเพิ่นว่าเมื่อกี้เนาะ ครับ
ครับเพิ่นเอิ้นตามนั้น
เอาบานี้ พอจะปลูกแล้วนี่เอาเรื่องปุ๋ยบานี้เจ้าบำรุงรักษาแบบใดนี่เบื้องต้นนี่เห็นปุ๋ยคอก
อ๋อ
ครับปุ๋ยคอกกบครับ
ปุ๋ยคอกแล้วครับ
ปุ๋ยคอกนี่
คือ
ครับพรวนดิน
เฮาไถครับเฮาไถแล้วก็ยกล่อง
แล้วก็เอาปุ๋ยคอกลง ใส่ใส่ตามหลุม
อืมอืม
ขุดหลุม
อืม
ขุดหลุมเรียบร้อยแล้วนะครับเฮาก็เอาในมาเนี่ย เขาจะปลูกเนี่ยมาคลุกนะครับกับยา ฆ่าเชื้อรา
เออ
แล้วก็ยา ป้องกัน
ครับ
ไอ้มดนะครับที่จะคาบในคาบเมล็ดนี่ไปกิน
เออ โอ้นี่เป็นปัญหาอุปสรรคเด้นี่อืมครับ
ครับเขาต้องป้องกัน
อืมอืมอืม
นะครับ แล้วก็เอา ขุดหลุมเรียบร้อยนะครับได้คุมเรียบร้อยเขาก็เอาในหยอดลง
ครับอืม
นะครับหลุมละไม่เกิน2ใน
ครับ บ่เกินสองในโอ้
แล้วก็เอา
ฝุ่นกบ ฝุ่นกำ
ปุ๋ยคอก กบ
โอ้ครับโอ้
ฝุ่น
ใส่ปุ๋ยคอก
ฝุ่นคอกบ้านเฮานี่ปุ๋ยคอกบ้าน
ใส่ปุ๋ยคอกบ้านเฮานี่ตัวนี่
ครับปุ๋ยคอกบ้านเขาโดยไม่เอาดินถมนี่ครับ
กำลงกำลงกำลง
ไม่ได้เอาดินถมครับ
เออ เออดี
ครับเอาฝุ่นนี่เป็นตัวกบ
โอ้เป็นตัวกบเลยเออครับครับ
แล้วก็รดน้ำ แล้วก็รดน้ำ
จะใส่หลาย
อย่าใส่หลาย
ครับใส่กำมือเฮานี่กำปั๊บปั๊บปั๊บเลยครั้บ
ใส่พอดีพอดีโอ หลังครับพี่น้องครับหลังจากเฮาเว้าจาเกี่ยวกับเรื่องของการปลูกเรียบร้อยแล้วนะครับเอา เตรียมดินแบบใดนะครับ ใส่ปุ๋ยคอกแบบใดนะครับแล้วก็ซักข้างแบบใดย่ำใดต่างๆเนาะ เฮาบ่เว้าจากันเกี่ยวกับเรื่องเพราะถ้าเป็นหมากเรียบร้อยแล้วนี่นะครับ คุณหน้านะครับกับท่านสบตครับบัดนี้ เฮาเก็บ นี่เก็บจังใดเนี่ยเก็บย่ำใดวิธีการเก็บนี่เก็บแบบใด เก็บ
เวลา
ย่ามมื้อเช้าย่ามมื้อแลงย่ามใด
เพราะว่าครับเวลาเขาจะไปตลาดบ่ายในช่วงบ่ายนี่เนาะ เขาก็เก็บตอนเช้าเลยก็ได้
โอ้ครับแต่เช้าเลย
ให้มันหมดเหมือนหมอกก่อนครับ
เออ
ผิวมันจังสิงาม
ช่วงเช้านะครับต้องให้เมดหน้าหมอก
ครับ
โอ้
นะครับเพราะว่า มันเมดหน้าหมอกหนึ่งหน่วยมันจะแห้ง
ครับหน่วย
อืมครับเอาจัง
นะครับผิวมันจะสวย
มันจะเป็นผิวสีเลย
เอาโอ้ที่ครับโอ้นี่
ครับครับครับเวลาเขาไปใส่ถุงหรือว่าเขาไปใส่
เออ
มันจะบ่
เออ
บรรจุ
ไล่
ใส่อย่างนี้
อืม
มันจะเฮ็ดให้ชื้น
ครับ
อืมอืม
นะครับ ให้ผิว มันบ่งาม
โอ้โอ้ครับ
นะครับมันจะเป็น
มานี่
บัดนี้วิธีการเก็บเอาสมมติหมากนี่เอาเด็ด
ใหม่ๆ เนี่ย
มีดปาดเลยครับนี่
ฮะ
มีดปาดเลย
ต้องใช้มีด
ครับใส่
ปาดเลยติ
มีดหรือกรรไกรมีดหรือกรรไกรตัด
มีดครับใส่มีด หรือกรรไกรก็ได้ครับหนีบ้
โอ
ไปควรไว้ครับ
หนีบปึ๊บ เลยอ้าวครับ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 หนีบปึ๊บ
อย่าหนีบจำหนีบไปควรอยู่
ครับครับ
หนีบไป
ต้อง
เอา
ควร
ต้องติดขวด
หลังจากเก็บไปปั๊บนี่เรียบร้อยแล้วเฮ็ดจังไดครับไปใส่ถุงติเฮ็ดจังได
มันแล้ว
ไปแพ็คถุงนะครับ
แพ็คถุงใหญ่ๆนั่นติ
6 คูณ 14
อืม
ก็อันมันมีอยู่สองประเภทครับคันเขาจะขายส่งนะครับเขาก็ใส่เป็นถุง
ครับ
อืม
นะครับ ใส่ถุงแพ็ค10 กิโลหรือว่า
ครับ ครับ
ตามที่เขาตกลงราคากันล่ะครับ
เอ อ
ที่เขาตกลงราคากัน
10 กิโลนี่ขายจังไดบัดนี้ตู้เจ้าย่ำขายส่ง
แถวนี้บ่
บ่ขายเป็นกิโลครับ
ขายเป็นหยัง
ขายเป็นหน่วย
เป็นหน่วย
ขายเป็นหน่วยหน่วย
กองขาย
หน่วยละ5 บาทครับ
ละเท่าไหร่ หน่วย5 บาท
ครับ
เอ้าได้การอยู่ตลาดหน่วยละ5 บาทอ่ะ
ครับ
ไอ้งามๆจังซี่ก็ใส่ซี
เออ เออนี่
ใส่
หน่วยต่อ
โอ้ใส่สี่หน่วย
ซีครับ
20
เออ
ครับ
ต่อ20 บาท
ว่าหน่วยบักใหญ่เลยครับพี่น้องแต่ว่ามันอยู่ในกล่องมันบ่ค่อยใหญ่ปานใดเนาะ
ครับคันน้อยก็ใส่ไปตามนั่นแหละครับคันน้อยแน่ก็ตามสัดส่วน
แต่ว่านี่อยู่ข้างนอกมันใหญ่ครับ บัดนี้ มี ช่วงนี้ขายดีบ่หลังจากที่เขาเด็ดขายนี่ช่วงนี้
โอ้ขายดีครับ
เออ
ขายดี
เออเป็นช่วงบุญช่วงนี้ต้องพวกบุญข้าวสากต่างๆนี่เนาะโอ้ได้ขายดีได้ขาย
บ่ท่าน บักแตงนี่รู้สึกว่าขอตะว่าเฮ็ดได้ครับ ขายดีทุกเทศกาล
อืม เต้โอ
ครับขอตะว่าเฮ็ดได้
้เอาบ่แม่นเฉพาะ ช่วงบุญข้าวสากนี่มันเถอะบุญทุกอย่าง
บ่ครับบ่
ขายได้ตลอด
บุญทุกอย่างอีหยัง
ได้เบิดขาย
ปี
ขายได้ตลอดปีขอตะว่าเฮ็ดได้
ได้ตลอดปี โอ
ขอตะว่าปลูก
้ครับครับครับอืมครับครับเอาก่อนเฮาสิย่างเบิ่งต่างๆเนาะก็เลยถามว่า
ได้ นะครับ
มีปัญหาอุปสรรคหยังต่างๆแหน่ในการปลูกบัดนี้ท่าน ทั้งสองท่านนะครับ บอกแน่ว่าสำหรับผู้ที่อยากสิปลูกบักแตงเนี่ย
ครับ
มัน มีข้อคิดมีข้อแนะนำต่างๆจังไดแหน่ต่างๆโรคภัยไข้เจ็บมีบ่
มีครับ
พวก
อากาศ
อากาศ
ครับอากาศเป็นส่วนที่สำคัญ
หนึ่งเป็นอากาศ เออ
อากาศหนึ่งบ่มักหนาวบ่มักหนาว
อืมอืม
แล้ว
หนาวมันจะมีโรคเชื้อรา
บ่มักนะ
บ่มักหนาวเกินไปแล้วก็บ่มักร้อนเกินไป
บ่มักร้อน
อ๋อครับครับ
ร้อนเนี่ยมันจะลวก
โอ
อุณห้ภูมิ
เงา
มันสิ
เออเออ ครับ
เดี๋ยว
มันจะเฮ็ดให้เงาเนี่ยเปีย
ก็ร้อนเดี๋ยวก็เย็นเดี๋ยวก็ร้อนก็เย็นมัน
เออเออครับ
เก็บได้โดน
มันมักอากาศเย็นๆจัก
อืม
ครับถ้าร้อนไปเลยนี่เก็บบ่ได้โดนครับ
หน่อย
เออครับ
เก็บบ่ถึง10เที่ยก็หมดเลย
ครับครับ
ครับ
นี่คือปัญหา
อืม นี่คือปัญหาเนาะ
นี่
ครับ
เออขอให้เฮ็ดได้มันเถอะตลาดนี่อย่าไปว่าขายใสบ่อึดมันเถอะเนาะ
ครับขอให้ได้ บ่อึดครับบ่อึด
ขายได้หมดครับ
เออครับครับ
ขายดี
ตลาดกับนั่น
ขายดี
คนแลนมาเอาเลย
ครับครับ
ยกเว้นแต่เขาสิขายเพิ่นบ่ขาย
ขายอยู่นำบ้านก็ขายก็เจ้าก็มารับ
ครับ เออครับ
ส่วนมากก็เจ้าก็รับไปเครื่องนึงเครื่องนึงก็เก็บไปขาย
อืมครับ โอ้ครับครับเอานี่คือ
ขายเอง
ลักษณะของ การเก็บแล้วก็เรื่องของตลาดเนาะครับเนาะ โอ้พี่น้องครับบาดนี้ป้าดนี่ปะ เก็บข้าวเดียวครับเบิ่งเนี่ยหนักอ่อนต้นเลยครับ เอาเฮายางมาเบิ่งกันครับพี่น้องครับบาดนี้ปุ้ยเป็นตะสอนให้ครับ ดกคักเป็นตะนายครับ ดอกกระเหลืองครับตอนนี้เนาะนะครับ และนอกจากนั้นครับ หมากมีอยู่สู้มองสู้กิ่งนะครับสู้ข้างเลยทีเดียวนะครับเนาะเป็นตะสอนให้เนาะครับเบิ่งเนี่ย
น้อยๆมัน กำลังจับไม้
ปุ
ยังเก็บ
้ยนะครับเนาะ
ยังสิเก็บได้อีก
เออแม่นบ่ท่านสวตครับเพียบเลยเบิ่งเนี่ย
ยังสิเก็บได้อีกโดนอยู่
เต้โอ้เฮาจะเก็บได้ครึ่งหนึงวันเถาะ
ครับครับอีกโดน
ปาดนะครับ
อยู่กับเฮาดูแลรักษา
พี่น้องเบิ่งเนี่ยครับเบิ่งเนี่ยเบิ่งเนี่ย
กันเก็บกันดูแลรักษาดีก็เก็บได้โดน
เออครับครับเบิ่งเนี่ย เออ นี่ปาดติโทเป็นตะสอนให้ครับ พี่น้องครับเบิ่งเนี่ย เข้าไปทั้งใดก็เต็มอากลากอยู่เนี่ยขาวเต็มอยู่ครับเอานะครับ นี่โดยเฉพาะอยังยิ่งนี่เก็บข้าวเดียวครับนี่ ปู้หมากอ่อนต้นนะครับเนาะ ครับหลังจากที่เฮาได้เว้าจากันเกี่ยวกับเรื่องของการปลูกบักแตงรายละเอียดต่างๆเนาะ ร่วมไปจนถึงเรื่องของการจำหน่ายการเอาไปขายนี่แหละนะครับ ต่างๆนานานะครับ จากผู้เชี่ยวชาญทั้งสองท่านก็คือน้าบุญมานะครับ แล้วก็ท่านสบต.ทองคำนะครับ เอากะคันพ่อแม่พี่น้องป้องปายทั่วประเทศหรือว่าทั่วโลกนะครับ อยากมาเบิ่งการปลูกบักแตงอยู่นี่ นี่พิกัดนี่อยู่ไสน้อท่านสบต.ครับ
อยู่บ้านโค้งกุดหวายครับ หมู่ที่ 7 ตำบลเกิ้ง อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคามครับ
โอ้ อยู่นี่เนาะ
ครับ
และนอกจากนั้นเห็นบอกว่าอยู่ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวพร้อมนี่
ครับ อยู่สถานที่ท่องเที่ยวอุทยานวังมัจฉาครับ
ครับ อยู่ใกล้ๆ นี่มันเถาะ
ครับ หมู่บ้านเดียวกัน
นอกจากมาเที่ยวทั้งการด้านการเกษตรนะครับ แล้วก็ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวก็คือวังมัจฉา
ครับ
นะครับ อยู่ใกล้ๆ กันเนาะ
ครับ
นะครับ และนอกจากนั้นน้าบุญมาเห็นบอกว่าอยู่หม่องนี้นอกจากเฮาปลูกบักแตงแล้วยังมีการปลูกหลายสิ่งหลายอย่างติ
ครับ
ปลูกหยังแน่ล่ะ
ช่วงนี้กำลังสิเริ่มเฮ็ด สิลงผัก
ลงผักนะครับ ครับ โอ้ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงปลายปลายฝนต้นหนาวเนาะ
เตรียม ครับ
กำลังเตรียมความพร้อม ดังนั้นนี่หมุนเวียนกันอยู่ตลอดปีเลยตอนนี้
ครับ หมุนอยู่ตลอดปี
ครับ ครับ เอานะครับ ฝากเบอร์โทรศัพท์แน่ท่านสบต.ครับ เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านหมากแตง
เบอร์โทรครับ
ครับ
0980890654 ครับ
ครับ ท่านสบต.ทองคำนะครับ ท่านสบต.จากตำบลเกิ้งเรานะครับ แล้วก็คุณพี่คุณน้าบุญมาครับ เบอร์โทรเนี่ย
0993829680
ครับผมครับ แล้วก็หมายเลขโทรศัพท์ของหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรครับ 0899428684 นะครับ เอาครับ สำหรับมื้อนี้ครับ ขอขอบบุญขอบคุณทั้งสองท่านครับ ท่านสบต.ครับ ขอบพระคุณครับ นะครับ ท่านสบต.ทองคำ และก็คุณน้าบุญมาครับ ครับ ขอบพระคุณครับนะครับเนาะ ครับ มีพ่อแม่พี่น้องนะครับ หลายๆ ท่านเนาะ เห็นบักแตงงามๆ แบบนี้เนาะครับ ดกๆ แบบนี้ บุ้ย เป็นตาสอนให้ อยากได้ในว่าซั่นว่าครับ อยากได้เมล็ดพันธุ์ครับ ทั้งสองท่านนะครับ ทั้งสวนทั้งสองท่านนะครับ ของท่านสบต. และก็ของคุณน้าบุญมานะครับ ร่วมกับแฮปปี้การเกษตรนะครับ ได้มีการเฮ็ดเมล็ดพันธุ์คุณภาพนะครับ แฮปปี้ซีดนะครับ จากแฮปปี้การเกษตรนะครับ ได้มีการเฮ็ดเมล็ดพันธุ์ขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะแบ่งปันสำหรับพ่อแม่พี่น้องป้องปายนะครับ ผู้ใดที่อยากสิได้เมล็ดพันธุ์แตงค้าง แตงขาวนะครับ ก็สามารถสิติดต่อมาได้เลยครับ 0899428684 นะครับ ในราคาซองละ 35 บาทครับ 3 ซอง 100 บาทเท่านั้นเองครับ ครับ ผู้ใดสนใจก็ประสานมาได้เลยครับ 0899428684 นะครับ บุ้ย